ครับผมขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ
นี่ครับเข้าว่าครับ
ครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพา เอฟ ซี มาตามแนวทางของ พระ สายขมังเวทนะครับผม ครับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง นะฮะ ครับถ้าชอบแนวทางกับปู่สายขมังเวทก็สามารถแคปหน้าจอไว้นะครับ เอฟ ซี ครับ โอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางของปู่นะครับ แนวทางจะเป็นแบบไหนเอามาฝาก เอฟ ซี ยังไงเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับ
กราบนมัสการค่ะปู่
นมัสการครับปู่
ครับกราบนมัสการครับปู่
ครับนมัสการปู่
ค่ะ
อืม สาธุ
ครับมื้อนี้ก็มาตามแนวทางนำปู่เช่นเคยเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เพื่อไปฝากไปต้อน เอฟ ซี ทุกท่านครับ
อืม ปู่ก็นิมิตมื้อวาน มื้อวานก่อนนี่ล่ะ เป็นพระ เห็นพระองค์หนึ่ง
ครับ
อ่า สิไล่ อายุสิไล่ไล่เลี่ยกันนี่ล่ะ
ครับผม
เลาเลยย่างมาย่างมาเลาเลยว่า เลาเลยมาถาม
ครับผม
มาถามว่า ได้จักปีแล้ว อายุได้จักปีแล้ว ก็เลยว่า ผมได้สี่สิบเก้าปีแล้วปู่ ซั้นดอก
อืมครับ
สี่สิบเก้าปีแม่นบ่ว่าซั้นเลาว่า
โอ
อื้ม ฮ้วย เดือนมีนานี่ผมก็สิเต็มสี่สิบเก้าผมก็สิเข้าห้าสิบแล้วเดะซั้นดอกว่า ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ ป้าเลาแล้วก็เลาก็ย่างหนีโลด
สี่สิบเก้าห้าสิบ
อืม เลาก็ย่างหนีโลดจั่งซี้ล่ะ
อืมเป็นปู่ อั่น ปู่ดำบ่ค่ะ
เป็น พระธรรมดาเรานี่ล่ะ เออ ห่มผ้าสีเดียวกันนี่ล่ะ
ค่ะ
มาถาม
อืม ครับ
ซุเที่ยสิเป็นพระผู้เฒ่ามา
อืม
แต่เที่ยวนี้เป็นพระผู้หนุ่มมาหา
อืม
ส่วนมาก ก็สิมีแต่จั่งซี้ล่ะ แต่เพิ่น เพิ่นมา คันเพิ่นสิบอกเพิ่นก็บอก มาถามเป็นแบบปัญหาจั่งซี้ล่ะ เพิ่นบ่เคยมาบอกเป็นโตจักเที่ยดอก
ครับ
อืม
คันแม่นก็แม่นโลดจั่งซี้นะ ก็ ก็มีแต่แค่นี้ล่ะ แต่ฝัน ประมาณนี้
คือ อั่น ปู่จะสร้าง อั่น พญานาคองค์ดำ
อืม
แม่นบ่ค่ะ
แม่น
เพิ่นชื่อเต็มชื่อว่าจั่งใดค่ะ
ปู่ดำ องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช
โอ้ ตอนนี้ปู่สร้างแล้วไปค่ะ
ยัง กำลังเฮ็ดอ่างเฮ็ดฐานเพิ่นขึ้นมาอยู่ รอช่างอยู่
อื
ตอนนี้ช่างเขาเฮ็ดอยู่
ม
ปากใต้อยู่ เขาสิขึ้นมาประมาณอาทิตย์หน้านี่ล่ะ
ค่ะ
ว่าสิปั้นให้แล้วก่อนเดือนมีนา
ครับ
ช่วงเดือนกลางกลางเดือนมีนา
อืม ค่ะก็คือขาดปัจจัยอยู่เนาะปู่
แม่น
เพิ่นให้โชคจักเที่ยบ่ค่ะปู่ดำ
ก็เข้าแหน่บ่เข้าแหน่ก็จั่งซี้ล่ะ ก็ เบิ่งเบิ่งกันอยู่จั่งซี้ล่ะ
จ้ะ
แนวก็เราก็บ่ค่อย นี่ปานใดเนาะ ก็แล้วแต่วาสนาผู้ใดดวงผู้ใด
ครับ
เพิ่นบอกเพิ่นก็บอกง่ายง่ายจั่งซี้ล่ะ
อืม แต่ว่า อั่น มา อั่น ชุดนั้นก็แม่นอยู่เดะค่ะปู่ เพิ่นก็บอกน้อยน้อยแต่ว่าหั้นเข้าเนาะปู่
อืม
งวดนี้สี่เก้าย่างห้าสิบบ่ปู่เพิ่นมาบอก
เออ เพิ่นมาถาม
อืม
เพิ่นมาถามว่าอายุได้จักปีแล้ว
อื
อืม
ม
ก็เลยว่าสี่สิบเก้าปี เพิ่นเลยถามว่าปาโธ่ฮอดพู้นล่ะบ่ว่าซั้น
ครับ
ครับผม
แม่นบ่ว่าซั้น แม่นซั้นดอกว่า
อืม
เดือนมีนานี่ผมก็สิเข้าห้าสิบแล้วซั้นดอกว่า
อืม
อืม
สี่เก้า
ว่าจั่งซี้ล่ะ
คืออยู่เดะปู่สี่เก้า
สี่เก้าปีนะครับเนาะ
อืม
แม่น แต่ว่า อั่น หกกับเก้าตัวเดียวกัน เป็นสี่หกก็ได้ จับใจความแนวทาง
อืม
อืม
นิมิตปู่เอาเนาะ
อืม อืม
ครับ
ครับ
ค่ะ
ตัวเลขกันนั่นลูกหลาน ซุมเขาเป็น อั่น ลูกหลานปู่อยู่นี่ล่ะ เขาเคยนิมิต
ค่ะ
คิ้วเขาเคยนิมิตว่าปู่ไปบอกเขาอยู่เรื่อย
โอ้เขาจะ
ครับผม
งวดนี้ วานมื้อเช้านี้เขามาวัด ก็เลยถามว่าหลานน้อยปู่บอกว่าตัวใดว่าซั้น หกศูนย์ปู่ว่าซั้น
อื
อื
ม
งวดนี้แกบอกหกศูนย์
ม โอ้อั่น ลูกศิษย์ที่เพิ่นถูกนำประจำ
ที่ ที่เป็น เป็น เป็นลูกหลานปู่
เอาเป็นลูกหลาน
ปู่อยู่นี่
โอ้ที่เพิ่นมาสร้าง
เออปู่
อั่น พญานาคองค์ดำนี่
แม่น ลูกหลานซุมลูกหลานปู่นี่ผู้เขามา อั่น อ่า รับขันรับหยังเขาเป็นลูกหลานปู่
ค่ะ
อืม
อืมค่ะ
เขาบ่ถึงกับว่าเป็นร่างทรงหั้นนะ เขาเป็นแบบว่าเป็นลูกหลานปู่
ค่ะ
แต่ว่าเขานิมิตส่วนมากปู่นิมิตไปบอกเขาอยู่เรื่อย
ครับผม
อืม
อ๋อ
เขาบ่ได้บอกหลายตัวจักเที่ยดอก มีแต่บอกตัวเดียว
แต่เข้าประจำ
อืม
หกศูนย์
บอกหกศูนย์ตัวเดียว
อืม คืออยู่เดะค่ะปู่
อืม
เลขงาม
ก็ป้องกัน เอ่อ นั่นไว้ว่านั่น
เพิ่นมีโชคมีลาภเพิ่นก็เที่ยวมาสร้างวัดให้ปู่จั่งซี้เนาะค่ะ
อืม อืม แม่น
ค่ะ ก็ยินข่าวว่า อั่น ลูกศิษย์ลูกหา ลูกหลานผู้มีโชคมีลาภเพิ่นตั้งใจ เขาเอิ้นภาวนาสร้างเนาะ
อา
สร้างองค์พญานาคยามใดก็โชคหมานยามนั้น
แม่น
แม้แต่ช่างที่มาเฮ็ดรูปปั้นพญานาคนี่ก็ถูกหลายบ่ค่ะปู่
เขาก็ถูกอยู่เรื่อย เพราะเขาก็โชคอยู่เรื่อยอยู่แล้ว
ช่างปั้นแหม
แม่น
เพิ่นถูกเทื่อละหลายบ่ปู่
มันก็ถูก เพิ่นก็ถูกอย่างส่าหลายก็เป็นแสนนี่ล่ะ
อืมเพิ่นบ่มาบ่ปู่ช่วงนี้
เออ เลาอยู่พู้น เลาเฮ็ดอยู่สุราษฎร์อยู่เดี๋ยวนี้น่ะ
โอ้ ไปปั้นพญานาคอยู่ไกล
อือปั้นนาคอยู่สุราษฎร์ แล้วบัดนี้ว่าสิแล้วแล้วสิได้ขึ้นมาแล้วว่าซั้น บัดนี้ อ่า อาจารย์อยู่วัดหั้นเพิ่นเลยให้ปั้นพระใหญ่อีก
อ๋อครับ
พระตั้งพระนอนอีก ยาวยี่สิบแปดเมตรพู้นน่ะ ก็เลยสิ ก็สิ ก็วันสิ้นเดือนสิฟ้าวขึ้นมาปั้นนี่ให้ปู่นี่ก่อนว่าซั้น ว่า
มันสร้างสร้างอยู่หม้องใดปู่
สิ้นเดือน
สร้างอยู่ข้างกันนี่ล่ะข้างกับปู่มุจลินเรานี่ล่ะ
ปู่สิปั้นพญานาคบ่ค่ะ
แม่น
จักเศียรค่ะปู่
เจ็ดเศียรคือเก่า
เจ็ดเศียรแต่ว่า
อันมันจะเป็น
องค์สีดำบ่ปู่
อ่าว่าเป็นอนันตนาคราช
อ
องค์ใหญ่บ่ปู่
ืมองค์สีดำ
สิส่ำกันกับองค์นี้ล่ะแต่ว่าสิสูงกว่า
ความยาวจักเมตรครับปู่
กว้างส่ำกัน
ช่วงสำคัญ
แม่นเพราะว่าแต่องค์ปู่องค์ดำเนี่ยก็สิสูงสองเมตรแล้ว
สองเมตรความสูง
อืมเป็นรูปเหมือนเพิ่นยืนเพิ่นยืนเพิ่น
ความสูงของเศียรเพิ่นจากพื้นหาเศียร
เศียรต่างหาก
เศียรต่างหาก
อืม
ครับ
อืมเศียรต่างหาก
อืม
เพราะว่าลูกหลานเขาก็เขาก็ถูกประจำนั่นล่ะล่ะเลขตัวนี้
อืม
ครับ
ค่ะ
เลขหกศูนย์น่ะ
คือแต่ว่าก็งบสร้างพญานาคนี่บ่ทันพอเนาะปู่
แม่นก็คือเราก็
ก็ยังขาด
เราเราบ่ได้กำหนดกฎเกณฑ์นำผู้ใดเราก็บ่มีเจ้าภาพผู้ใด
ครับผม
ก็คือว่าขอนำลูกนำหลานนำผู้มีศรัทธา
ค่ะ
เออก็ขอค่าปูนค่าอิฐค่าทรายเรา
ครับ
เออผู้ห้าบาทผู้สิบบาทก็คือว่าเราต้องการบารมีหลายๆคนมาร่วมสร้าง
แล้วแต่ผู้ใดอยากสร้างบุญ
อืม
เออคือว่า
บ่ใดก็บ่เป็นหยังเนาะปู่
สร้างของซุมื้อนี้เราต้องสร้างหลายๆคนเราบ่สร้างผู้เดียว
ครับผม
ค่ะ
อืม
งบประมาณนี่จักบาทล่ะปู่
อา อยู่ประมาณแสนแสนสองเบ็ดเสร็จเบิด
แสนสอง
ผู้ดำ
ทั้งค่าแต่ทั้งค่าของค่าแรง
ค่าของค่าแรง
อืม
แสนสองงบอยู่แสนสองแต่ตอนนี้ก็คือ
งามเนาะงามเนาะครับงามงาม
ไปเรื่อยๆเนาะค่ะปู่
งาม
เออ
แล้วแต่สิมีผู้มาร่วมสร้างจั่งซี้
อืม
ครับ
บ่ค่ะ
สร้างผู้ที่ปั้นนั่นอยู่บ้านนั่นสะมุนีนี่ล่ะ
โอ้งามอยู่ครับงาม
ค่ะ โอ้งามเดะอยู่
อืม
ครับงาม
อืม
พญานาคอยู่อั่นวัดสามณีเนาะ
แล้วก็บ้านนั่น
ครับ
งาม
แล้วก็บ้านวัดลำดวนน่ะ
ครับ
วัดลำดวนหลวงพ่อช่วย
อืม
เป็นเงางามนะครับ
วัดหลวง อืม
งามประจาสีครับ
อืม
เจ็ดเศียรบ่ครับปู่
แม่นปู่มุจลินเจ็ดเศียร
ปู่มุจลิน
ปู่อนันตคราชก็เจ็ดเศียร
ปู่นาคราชเจ็ดเศียร
อืม
เอาเอาซ่อน
ครับอืม
เอาก็คือไผอยากร่วมสร้างนี่ตามกำลังศรัทธาห้าบาทสิบบาทก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะปู่
อืม อืม อา
ค่ะสำหรับแนวทางก็พิจารณาเนาะค่ะ
อา
ปู่เพิ่นก็นิมิตเป็นนิมิตเนาะค่ะปู่
ก็นิมิตกับฝันก็ส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ
อืม
ก็มีเป็นส่ำนี้
ก็เอาทีม
เพิ่นก็ย่างย่างย่างมาถามโลดเดะก็
ทีมงานก็
ครับ
ง่ายๆโลด
สิร่วมสร้างพญานาคนำเด้อ
ครับ
อืม
เอาอั่น
ปู่ตามกำลังศรัทธาเด้อค่ะมื้อนี้
อืม อืม
สา
หลายเที่ยก็หลายเที่ยวก็หลายบาท
ธุให้ได้โชคหลาย
ค่ะ
อืม
ๆห้าบาทสิบบาทไปใส่
หลายคนก็ได้หลายถุงปูน
ครับ
แม่น แม่นอยู่ค่ะปู่
อืม
เอาบุญเนาะปู่เนาะเราต่อบุญเราจั่งได้โชคเนาะค่ะ
แม่น ให้เรามีรอยตีนรอยมือ เราสร้างบุญบารมีไว้ในภายภาคหน้า
ครับผม
อืม
ค่ะ
ในภายภาคหน้าเรา เรา เราได้เกิดมาทันพระพุทธศาสนาแล้ว เราก็มีโอกาสเนาะ ก็
สาธุครับผม
ค่อยห้อยค่อยแขวนนำเพิ่นไปเอา
ครับ
ค่ะ
อืมก็สาธุอนุโมทนาบุญนำ
ครับปู่ ครับร่วมถวายครับปู่
ทุกคน
ค่ะร่วม
ลูกหลานทุกคน
ครับ
ทีมงานทุกคนเนาะปู่
อืม เออ สาธุนำ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ เพราะว่าคนเราก็อาศัยแต่นำอันนี้จั่งซี้เนาะ โชคไผ
ครับผม
ครับ
โชคมัน
ใช่อยู่ครับปู่
ครับ
ให้โชคมันเนาะ
เออก็ขอให้มันหมานงวดนี้
ครับ
ส
ครับ
เออ ให้เป่ง
ส
า
ปังปัง
า
ครับ
ก่อนสงกรานต์เด้อ
ครับผมส
อืม
<laughs> แม่น
าธุ
สาธุ
อยู่ค่ะ
ครับปู่
สาธุครับ
สาธุให้ลูกหลานโชคหมาน
อ่าสาธุนำ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางปู่สายขมังเวทนะครับผม ครับนี่คือแนวทางของปู่ท่านนะครับผม
ขออนุญาตไปถ่ายอ่าปู่พญานาคนี่เด้อปู่
ครับถ้าชอบก็ แคปหน้าจอไว้นะครับ เอฟ ซี หยิบฉวยลอตเตอรี่นะครับผมถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ
ปู่มุจลิน
ปู่สายขมังเวทนะฮะ ครับผมสี่เก้าห้าศูนย์ สี่หกหกศูนย์ ครับสี่หางครับ เอฟ ซี พิจารณาดูนะครับ นี่ครับเป็นแนวทางนะครับหยิบฉวยลอตเตอรี่นะฮะ ครับ ครับขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมงวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านเฮงๆรวยๆกันทุกท่านนะครับผมมีโชคมีลาภตลอดทั้งปีนะครับผมครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ